มามามา
เฮ้ยเล่นเล่นเล่นต้องเล่นต้องเล่น
ยิงดิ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 
ถือมีด GAGEENANG ถือมีด GAGEENANG ถือมีด GAGEENANG ถือมีด
ชุบมาชุบมาชุบ
ไปแล้วไปแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขอขอโทษไม่ได้ขอโทษ
ที่มันไม่ให้ฟอง
มันไม่อยากจะขอโทษ
ดีใจเลย
ก็เรื่องของมัน
เออมันก็จบไปแล้ว
มันอยากจะเล่นมันอยากจะเล่นมันชอบเล่น
ถ้าลูกเราจบยากอะ
ภาพมันสวยขึ้นไหมคนดูคือคนดูว่ามันเหมือนเดิมครับ
อายุยังไม่ขึ้นมีดอีกเหรอขาดกล่องตีเท่าไหร่เนี่ย
เลยพี่ขาดอีกประมาณเท่าไหร่วะผมเพิ่งตีไปสี่สิบกล่องสามสิบเก้ากล่อง
สวยขึ้นไหม
ร้อยหกสิบเอ็ดกล่องพี่
สวยใช่ปะโอเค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 
พี่ขึ้นให้มึงก็ได้ช่วยร้อยกล่อง
โดดไปโดดมาได้ปะกูไม่อยากให้มันนับคนนะมึงยืนให้มันนับคนอยู่เนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ปล่อยไปเถอะพี่ถ้ามันเถอะเล่นไปเลย
สมาธิสั้นดิรออะไรอะหมุนหมุนหมุน
เนี่ยสาวๆมาเห็นพี่กระจายเลยนะพี่พี่กันตอนแรกมา
คิดคิดว่าเป็นสนามเด็กเล่นเหรอ
อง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 
ไอ้เขียวหายไปไหนวะไอ้เขียวอะ
อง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 
เอ้ยคนมีไม้ไม่ต้องเล่นตัวตัวตัวล้มนะเล่นตัวยืนนะดูดูมือนะเดี๋ยวเอาปลาเหลาซ้ำให้
แล้วพี่ก็ถือปืนสามแล้วไหวแล้ว
เออแล้วกูถือปืนสามมาด้วยไอ้โทนี่อยู่ไหมวะน้องชาย
มันอยู่ข้างบนมันแอบอยู่มันแอบอยู่เห็นป่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มีคนอ้อมหลังอยู่ป่ะใช่ป่ะคันหนึ่งป่ะอยู่ไหนวะ
ใช่เหรอล้อมเราเลยเหรอใจร้าย
ไอไอไอตัวอ้อมอ่ะมึงปล่อยให้มันเข้ามาถึงในไฟเลยนะเว้ยแล้วเดี๋ยวยิงกดแล้วซ้ำเอามึงอย่าแบบอย่าแยกไปเล่นนะไม่ดี
ได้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 
ให้มันอยู่ในวงไฟเอาเลยเดี๋ยวยิงกดเอา
อย่าแยก พูดกันเยอะๆนะเว้ยเพื่อนเราพูดได้นะ
เฮ้ยฮัลโหลฟังนะเดี๋ยวพอพอห้าวิอ่ะเราดันไปเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูสั่งเองเราไม่ต้องกลัวแม่ง
รอรอฟังให้
แม่งเลย
เออไม่ต้องไปเก่งขนาดนั้นเว้ย
มันอยู่ไหนเอากูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูเห็นละไอ้เหี้ยมันไปได้ไงวะ
เออมันรู้มือมันรู้มือ
เออมึงสอนมึงสอนมาเยอะนะเว้ยโทนี่มึงสอนมาเยอะกูว่ามันมันมันขาดประสบการณ์เยอะอยู่
เอาง่ายมีแววอ่ะตอนนี้มีแววอ่ะ
เออมีแววใช่ป่ะมีแววใช่ไหม
พวกพวกเสือ
มีแววมีแววมีแวว
โอเคโอเคโอเค
ไอ้ไอ้นี่แววได้นะ
อย่าอย่าหันไปมองบ่อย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 
เฮ้ยอย่าชุบที่ลงนะชุบบนรถนะชุบบนหินอะไรพวกนี้นะโอเคไหม
ไม่เอาง่ายชุบเรียกเพื่อนจบ คุยกันเยอะมึงกล้าคุยกันอะไอพายุสั่งนะพายุเน้นตายยากเอาน้องมึง
สั่งดีกว่า
ไม่ไม่ไอโฟนแค่สั่งดันแล้วยุยุสั่งเลยสั่งเล่นเลยเหมือนที่ซ้อม
พี่พายุพี่สั่งเลย
สั่งเลยพายุสั่งเลย
อย่าอย่าชุบบนพื้นนะชุบบนรถชุบบนหินอะไรพวกนี้นะ
เนี่ยบนน้ำพุเนี่ย
บนน้ำพุปัดเกาะอะไรพวกเนี้ย
เออพวกพอป่ะมึงรู้กันอยู่แล้วชิบหาย
ทำไมมันมาเยอะจังวะไอ้เหี้ย
เราเราก็เยอะเหมือนกัน
บอลเหรอพี่เจบอลเหรอพี่
แดงความกลัวแดงความกลัว
ถือมีดตะวัน
ตรงนี้ก็ตกเลยป่ะตรงนี้ตกเลยป่ะสิบวิ
ได้ได้ได้
มามามาแล้วไม่ต้องแยกนะไม่ต้องแยกเล่นตัวอื่นนะ
ยิงได้ยิงได้ถ้าวงถ้าวงดำขึ้นอะถ้าวงดำขึ้นถึงจะยิงได้
เรายิงบ้านหรือเราไม่ยิงพี่หมึกยังไง
ไม่เดี๋ยวกูรอมันดันมาเดี๋ยวพี่ยิงตัวหลังดีกว่า
เออรอรอมัน
เฮ้ยเอ้าเพื่อนเรายิงแล้ว
มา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 
เฮ้ยเล่นเล่นเล่นต้องเล่นต้องเล่น
ยิงดิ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 ยิงตกดิยิงตกดิยิงยัดมายัดมายัดมา
อย่าแยก
เอ้าไอ้เหี้ยนี่มาไงเนี่ยไอ้สัตว์
ปืนเราตายปืนเราตายนะพี่เล่นไป
เฮ้ยกลับกลางเฮ้ย
เราคืนแล้วนะเราคืนแล้วพี่เราคืนแล้ว
โทนี่หนีหนีไม่เรื่อยหนีไม่เรื่อยโทนี่โทนี่ฟังพี่ได้ยินใช่ปะหนีไม่เรื่อยหนีไม่เรื่อยหนีไม่เรื่อย
กูโดนมึง
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยโทนี่ชุบเลย
มาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมา
สวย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 
เหี้ยโอ้
มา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 ปิด
รีบเพื่อนอีกรีบเพื่อนอีกรีบเพื่อนอีก
ใหญ่ดิ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เย็ดแม่ช่วยไปช่วยมาช่วยไปช่วยมากูตายเอง
เพื่อนมาก่อนเห็นป่ะเพื่อนตายตรงนู้นหน่อยเฮ้ยมึงกลับมาเล่นรวมกันหน่อยกลับมาเล่นรวมกันหน่อยแล้วไปไกลหน่อยกลับมาเล่นรวมกันหน่อยเพื่อน
กลางกับกลางกับกลาง
กลับมากลางหน่อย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 
เจฟช่วยปืนเราดิช่วยปืนเราดิกูยิงกดให้เอาปืนกูกระสุนหมดละเอาเลยไปสองนัด
เพื่อนชุบบิ๊กหาเพื่อนชุบบิ๊ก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 
ไปไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางเขียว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 ไปเก็บดิเขียวไปเก็บไปคุมไปคุมเพื่อนมึงไปคุมเพื่อนเลย
ร้อยสามสิบวิเขียวร้อยสามสิบวิร้อยสามสิบวิ
โอเคโอเคโอเคเล่นให้จบเล่นให้จบ
เขียวเล่นไปเขียวอยู่นั่นแหละเขียวอยู่นั่นแหละกูได้กูได้กูได้
ถีบให้
สวยสวยปิดชุบปิดชุบผมเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อย
ถือมีดไก่นังถือมีดไก่ยังถือมีดไก่นังถือมีด
รีเพื่อนมารีเพื่อนมา
ยังเล่นมีดหน่อยเพื่อน
รีเพื่อน
ขอร้องขอร้อง
รีเพื่อนมารีเพื่อนมารีเพื่อนมา
ชุบมาชุบมาชุบมา
ยืนยืนยืน
ชุบอยู่ชุบอยู่เล่นไปเฮ้ย
กันให้กันให้กันให้
ตายตายตายไม้ตาย
เพื่อนอีกเพื่อนตายอยู่ใน
ตาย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 
เฮ้ยต้องกลัวเฮ้ยเห็นป้าเห็นป้า
ให้เขาขึ้นมาเขาขึ้นมากูร้องบนให้
เพื่อนหน่อยจะได้ช่วยหน่อย
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
คนหน่อย เยอะมากแต่เยอะมากเพื่อน
เพื่อนหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเจ็บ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 
เล่นเลยเล่นเลย
เออคนนึงคนนึงไปกล่องครับที่แมงนอกอ่ะ
โอ้ยเหี้ยสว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 ยปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
เจ็บมาเจ็บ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 
เฮ้ยเล่นมีดได้ปะเล่นง่ายๆได้ปะเพื่อนโหลเล่นมีดได้ปะ
เพื่อนนี่พี่พลนี่
ตาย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 
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนเห็นปะเอาพี่ฮอนหน่อยพี่ฮอนหน่อยเฮ้ยตรงกูพี่ฮอนตาย
SMD ชุบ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 
เห็นพี่ฮอนไหมพี่ฮอนหน่อยพี่เฮ้ยพี่ฮอนตายพี่ฮอนตายพี่ฮอนหน่อย
เขียวเขียวเขียวไปเขียวไป
มึกไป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 
หมูได้หมดหมูได้
ถีบไปถีบไปถีบไปหน่อยโอ้ยโอ้ภาพแม่งลำไอ้เหี้ย
ถีบไปหน่อยดิ
อ้าวอะไรเดี๋ยวพี่บอก
เทียมาเทียมาเทียมา
โอ้โหอะไรอ่ะแล้วมันบูทอะไรกูอ่ะเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้มันยังเก็บไม่ได้มันร้อยสามสิบวิมันเก็บไม่ได้เขาเขาเขาเลือกที่จะเก็บฟรีแล้วก็มาเพิ่มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เหลือสิบลูกอยู่เลย
โดนปืนเขาเห็นปะปืนหลังฟรีจัดเลย
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวไอ้เขียวไม่รอเก็บเมื่อกี้เมื่อกี้มันนี่ด้วยซ้ำมันเก็บไม่ได้ตอนที่เทียมายังเหลือสิบลูกเท่าเดิมอยู่เลยจะลำจะด่าอะไรมึงดูก่อนเว้ยไม่ใช่สักแต่จะด่าอย่างเดียว
ไป
ไปเลยไปเลยพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอ
ไม่ไม่มันมันมัน
แต่ไม่ได้พอแล้ว
เมื่อกี้เขาขอโทษป่ะพี่ที่มันเมไอฟองอ่ะ
อะไรนะ
เขาขอโทษป่ะ
ไม่ได้ขอโทษ
ที่มันเมไอฟองอ่ะไม่ไม่
ป่ะป่ะป่ะ
ไม่ไม่
ลมแรงปะเป็นลมแรงนะ
ช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็รู้เองอะว่ามันจะเจออะไร
อันนี้ขนาดสิบกว่านะเนี่ย เอ ดีหมดเลยอ่ะห้าน่ะ
สวยเราเล่นกันดีแล้ว ป่วยมานั่งคาราสองมาเลยทุกคันอ่ะ
ผมเอดีแม่งต้องต้องเลิศสิบอ่ะ
เสียงจัดเสียง
เสียงกระตุก
กลับ
กลับด้วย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  เยี่ยเข็มมึงขายยังไงเยี่ยรถ โง่ๆของมึงคันนี้
เยี่ยเขีย
ฮัลโหลไอ้เคนมึงได้ยินกูไหมเนี่ยน้อง
ครับผม
บอกว่ากูขายให้มึงขายไปเถอะรถส้นตีนคันนี้
อ๋อเดี๋ยวพี่ก็ตุกอ่ะ
เออหายยังหายกระตุกยัง
หายแล้วหายแล้วพี่
หายแล้วจริงเหรอกูยังกูยังได้เสียงมันกระตุกอยู่เลย เซกชั่นน่าจะเกินละเหลือลูกไหนวะนะ
เราไปลูกท้ายก่อนไหมล่ะพี่หรือว่า
เป็นหัวลูกท้ายป่ะ เออเรากลับ
คนเยอะจัดนะก็ตกที่เกียเลยนะ
กลับแรงกลับแรงกัน
ได้ได้ได้
เข้าไปวิ่งไปเก็บอย่างเดียวยังได้นะกูว่า เฮ้ยฮัลโหลมันมันอ๋อหมดละ เสียงกระตุกหายปะหายยังหายยัง
ยังเลย
ไม่หายพี่พี่ไม่หายไอ้ฟองมันได้ขอโทษเมื่อกี้ ไอ้หัวแดง
ไม่ได้ขอโทษไม่ได้ขอโทษไม่ได้ขอโทษ เมแล้วเมเลย
ขอโทษ
กูกูอยู่ก็ก็กูอยู่กับไอ้ฟองไอ้ฟองมาชุบกูขึ้นมา
ต้องมีคนวะสิบสี่
ตะกี้เรากลืนมันไปสองรอบเลยนะเมื่อกี้
แต่เราเล่นเล่นดีแล้วพี่เราลีกัน
โคตรดี
โคตรโหดเลย
มันอ้อมหลังเราปืนอ้อมหลังเราเลย เวลาปืนขับรถออกไปอะมันอะ
เล่นกันดีแล้วจังหวะที่เทียร์มามันอันนี้กูจะเล่าให้ฟังก่อนเสียงกูไม่กระตุกใช่ปะ กระตุก
กระตุก
มันกระตุกผมกระตุกกระตุก
อ่าเอาไปว่าฟังกูแล้วกันคือเมื่อกี้มัน มันไม่ใช่ว่ามึงมึงปิดกันช้าเล่นกันไม่ดีไว้หนึ่งพวกมึงคนน้อยสองตอนที่เทียร์มาไอ้ดอปมันยังมันยังเก็บไม่ได้นะมันยังเหลือสิบลูกอยู่เลยเขาเลือกที่จะน่าถ้าถ้าที่กูเดานะเขาน่าจะเลือกมีคนเก็บทิ้งไว้แล้วก็ที่เหลือเขามาเล่นเว้ย เล่นกันดีหรอกเมื่อกี้
ใช่ใช่ปกติ
ถ้ามึงครบยี่สิบห้าแล้วมึงยังเล่นสเปซสปาอย่างเงี้ยเออค่อยว่ากันอันนี้มึงอยู่กันแค่สิบห้าสิบหกคนอะเล่นกันโอเคแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ไม่ถึงประมาณสิบสามสี่เลยป่ะเนี่ยตอนนี้
เล่นกันโอเคแล้วเล่นกันโอเคแล้ว
พี่โคตรแบบ
เออพี่พิซซ่าก็ไม่อยู่ใครก็ไม่อยู่มึงจะคืนมาแล้วจังหวะแรกอะส่วนเรื่องไอ้ฟองก็แค่เก็บ
คืนไปแล้วคืนไปแล้ว
มันไม่อยากจะขอโทษ
ดีใจเลย
ก็เรื่องของมัน
เก่งชิบหายเลยปะ
เดี๋ยวกูค่อยไปทวงคืนแล้วคำขอโทษอะ
เอางี้
พวกมึงได้รู้ว่านรกเลย
นรกไหนวะ
เปล่าพี่เปล่า
นรกอากาศ
ทรงโหดอีกแล้ว
มันก็เห็นนะเว้ยว่าเก็บจบไปแล้วเฮียเลิก
เออมันก็จบไปแล้ว
มันอยากจะเล่นมันอยากจะเล่นมันชอบเล่น
เออมันวิ่งมาแบบมาปิดผมเลยนะแบบวิ่งขึ้นรถมาเลยเมื่อกี้
รออะไรพี่ไอ้เราจบแล้วผมชุบอะแม่งวิ่งไม่โมเลยอะ
ไอ้เหี้ยแต่
มังเม
เราเล่นกันดีเลยกูเห็นแม่งแบบสองหนึ่งสองหนึ่งกับทุกตัวเลย
รออะไรโคตรโคตรเก่ง
กูตีกูแบบกูตีโคตรเยอะถามถามคนในไฟอ่ะ
ไอ้เหี้ยช็อตช็อตซิทคอมมาพี่ผมบอกเลยช็อตแบบประเทศดับอะประเทศดับช็อต
เออใช่ปะ
ประเทศดับกูโดนอีโมฟรีเลยเหี้ย
ไม่โบ
เออ
อีโมสองตรงนั้นอะแม่งตายคู่เลยเออมันก็ตาย
ใช่
กูกลัวเตะมันขึ้นมาเตะมันเข้ามาอีโมแล้วไอโบตายไปด้วยไอ้เหี้ย
นั่นแหละจังหวะนั่นแหละเมืองค้าง
อย่างเหี้ย
งงเลยอะ
เออน่าจะมีช่วงเมืองหน่วงด้วยพี่ผมว่า
อืมมันเมืองค้างใช่ไหมที่พายุโดนเมฟรีอ่ะพี่
ผมโดนเมฟรี
กูเห็นไอ้หมึกอ่ะแล้วกูก็เห็นไอ้หมึกวิ่งไปไหนไม่รู้
โอ้ช็อต
เราเราไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่า
รอเล่นแอร์ดรอปไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้กูทำแผน standard ไว้พวกมึงอยู่ปกติ อี เอ็ม พี มีไอโฟนแล้วมีมีไอเคนแล้วมีใครนะโฟนห้าคนอะ
เควินพี่
เควินพี่ไม่ใช่พี่
ไอเคนด้วยไม่ใช่เหรอไอเคนก็วางด้วยไม่ใช่เหรอหรือไม่ได้วางไอเคนได้วาง
ไอเคนน่าน่าจะไม่พี่น่าจะเป็นไอเคเควินแทน
ไอเควินกับใคร
เดี๋ยวผมเล่นด้วยก็ได้ลูกหนึ่งไอโฟนอีกลูกหนึ่ง
อ๋อไอไอเฟก อี เอ็ม พี หลังบ้านใช่ไหม
ผมลูกหนึ่งไอโฟนสองไอเควินสองถ้ามีห้าลูกนะ
One two three let's go โอเคสตาร์ทาวเรามาช่วยกันดึงดาวตาจังหวะโจโจไอโตโตข้ามมันอย่างพาววันนี้ไม่กลับบ้านผมรู้สึกจะมึนเมาตำรวจจับกูใส่โกงไม่อย่างเอาหมอฉีดยาเข็มยังไม่ต้องเบาช่วยกระทืบผมที่ไม่อยากดาวตอนนี้ผมอยากนอนลงไปป่าจูบกับพื้นนอนหลับยาวๆอ่ะนายกไม่เสกคงเสกของประเทศดีๆตามมันเลยไอ้น้องสภาพมันตำรวจ